สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ คืนวันที่ 25 กันยายน 2567 นะครับ มื้อนี้เป็นวันพระนะครับท่านผู้ชม บ่าวเฒ่าก็ได้ขึ้นถวายน้ำ ถวายดอกไม้ ถวายพวงมาลัยแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เวลาประมาณ 2 ทุ่มกว่าจะ 3 ทุ่มแล้วท่านผู้ชมนะครับผม กินข้าวแล้วก็เลยเดินย่อยเนาะพี่น้องนะครับ เดินให้อาหารย่อยแน่นะครับ กินหลายมื้อนี้นะครับท่านผู้ชม เดินทางไปไกลนะครับ เดี๋ยวบ่าวเฒ่าจะพาเข้าไปบ้านพี่น้องนะครับ เอฟซีก็รอ ก็ถามกันเข้ามาหลายนะครับ บ่าวเฒ่าฝันหรือยังนะครับ งวดวันที่ 1 ตุลาคม 2567 <laughs> เอาคืนนี้นะพี่น้องเนาะ จะพาขอโชคนะครับ ขอโชคนำปู่นะครับ จะฝันดีบ่นะครับ แล้วก็จะจุดธูปพร้อมท่านผู้ชมนะครับ จุดธูปคืนวันพระนะพี่น้อง เอฟซีก็รอถ้าเบิ่งเลขธูปนำกันนะครับ เข้าบ้านครับผม ฝนตก 3-4 มื้อแล้วพี่น้องนะครับ ฝนตกคักช่วงนี้ เอา บรรยากาศบ้านเฮาก็เงียบสงบดี เข้าบ้านนำกันท่านผู้ชม ฝนจะตกอีกบ่คืนนี้พี่น้อง แต่ว่าก็มืดๆอยู่เด้ครับผม มืดๆนะครับ ส่วนมากจะตกช่วงค่อนสิแจ้ง ใกล้สิแจ้งนะครับ ดอกแสงนีออน ออกดอกแล้วท่านผู้ชมนะครับ เอาเข้าบ้านนำกันนะครับ เข้ามาในบ้าน เดี๋ยวบ่าวเฒ่าจะพาขอโชคนะครับท่านผู้ชม ขอโชคนี่แหละครับ ขอโชคนำปู่นะครับ ยกมือสาธุนำกันเด้อพี่น้องเด้อ สาธุเด้อนะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าที่เจ้าทาง องค์พระศรีวลี องค์พระแก้วมรกต องค์พระพุทธชินราชนะครับผม ที่ปกปักรักษาอยู่บ้านหลังนี้นะครับ โปรดคุ้มครองลูกหลานและญาติพี่น้องสุผู้สุคนนะครับผม ให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ บ่าวเฒ่าขออวยพรให้เอฟซีแฟนคลับทั้งช่องครับ ให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่นะครับ และก็สุผู้สุคนนะครับผม สุขภาพแข็งแรงนะครับ พ่อใหญ่แม่ใหญ่นะครับ และทุกๆท่านนะครับ อายุมั่นขวัญยืนนะครับ ให้เพิ่นได้โชคสามตัวตรงๆ สองตัวตรงๆ เด้อปู่เด้อ เอานะครับ ให้ฝันคิวๆ ให้ฝันแม่นๆเด้อปู่เด้อ งวดวันที่ 1 ตุลาคม 2567 นะครับ ให้เอฟซีให้เพิ่นได้โชคนำเด้อปู่เด้อนะครับ สาธุนะพี่น้อง เอา เดี๋ยวบ่าวเฒ่าจุดธูปนะครับ จุดธูปท่านผู้ชม สาธุ สาธุเด้อปู่เด้อนะครับ สามตัวตรงๆ สุกใส่ยูใส่ เอาพี่น้อง บ่าวเฒ่าจุดธูปแล้วนะครับ จั่งมาเบิ่งมาชมนำกันได้อพี่น้อง ให้ฝันคิวๆ ให้ฝันแม่นๆเด้อปู่เด้อ เอาเนาะพี่น้อง เห็นเลยดิพี่น้องนะครับผม จั่งมาเบิ่งนะครับผม ตัวแรกมาแล้วท่านผู้ชม คือเห็นชัดแท้ละพี่น้อง เอานะครับ รอเบิ่งตัวที่สองนะครับท่านผู้ชม ตัวที่สองกำลังมานะครับ ตัวที่สองมาแล้วท่านผู้ชมนะครับ คือเห็นชัดแท้เนาะพี่น้องเนาะ 56 56 หยังเนาะท่านผู้ชม เอา เดี๋ยวรอดูตัวที่สามนะพี่น้องเนาะ ตัวที่สาม ตัวที่สามมาแล้วท่านผู้ชม เห็นเป็นตัวหยังเนาะครับผม 560 บ่พี่น้อง เอานะครับ มื้ออื่นเช้าท่านผู้ชม จั่งมาเบิ่งนำกันนะครับ บ่าวเฒ่าจะฝันบ่หรือจะบ่ฝันจั่งใดนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวมื้ออื่นจั่งมาเบิ่งนะครับ แต่ว่าเห็นชัดเลยพี่น้องเนี่ยนะครับ เดี๋ยวเอฟซีจะว่าคือบ่ให้เบิ่งให้หมดเลยโลดนะครับ 560 เลยพี่น้องนะครับ เอา พ้อกันตอนเช้านะครับผม สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ สวัสดียามเช้าพี่น้อง เช้าวันที่ 26 กันยายน 2567 นะครับท่านผู้ชม เมื่อวานเป็นวันพระนะครับ เมื่อคืนบ่าวเฒ่ากะจุดธูปนะพี่น้อง บรรยากาศ โอ้ มื้อนี้แดดดีนะครับ บรรยากาศแดดดีท่านผู้ชม แดดแต่เช้า ฝนบ่มีแล้วนะครับ ฝนไม่มีแล้วนะครับ มื้อนี้มีแดดตกมาสามมื้อสี่มื้อแล้วท่านผู้ชม เอาไปเบิ่งเลขธูปนำกันอีกพี่น้องนะครับ <coughs> เลขธูปจุดมื้อคืน สาธุเด้อปู่เด้อนะครับ มาสามตัวตรงๆเด้อ สาธุท่านผู้ชม 560 ว่าเป็น 590 บ่พี่น้อง คือมาเลขมักเลขประจำบ่าวเฒ่าแท้ท่านผู้ชมนะครับ เอา <coughs> ฝันดีอยู่พี่น้องเมื่อคืนเนี่ยนะครับ ถือว่าฝันดีนะครับ มาฟังนำกันนะครับ ว่าฝันอย่างใด คือว่าฝันดี ฝันดีอยู่ครับผมนะครับ เดี๋ยวมาฟังความฝันนำกัน สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ สวัสดียามเช้าพี่น้องนะครับ เช้าวันที่ 26 กันยายน 2567 นะครับผม ก่อนเดินทางนะพี่น้องเนาะ ก่อนออกเดินทางนะครับ เดินทางซุมื้อพี่น้อง นะครับ มื้อวานก็เป็นวันพระนะครับท่านผู้ชม เมื่อคืนก็ได้จุดธูปขอโชคคือเก่านะครับ เห็นชัดเท่าไหร่พี่น้องนะครับ เห็นชัด 560 จะบ่เป็น 590 บ่ท่านผู้ชม เลขประจำ เลขประจำบ่าวเฒ่าเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> จุดธูปก็แต่แม่นได้ 50 อีกแล้ว <coughs> เมื่อคืนฝันดีครับ <coughs> เมื่อคืนจังว่าขอเพิ่นขอปู่ให้ฝันดีๆ ให้ฝันแม่นๆ ให้ฝันคิวๆ ก็ถือว่าฝันดีอยู่นะครับ มีเอฟซีถามมาก็จะเล่าให้ฟังเนาะพี่น้อง <coughs> งวดที่ออก 94 นะครับ บ่าวเฒ่ากะความฝันกะให้ 49 นะครับ แต่ว่ามา 94 งวดที่แล้วนี่บ่เข้าเนาะพี่น้องเนาะ เป็นเพียงความฝันนะครับ มาเล่าสู่ฟังนะครับ หากผู้ใดมัก <laughs> ก็มีเอฟซีเพิ่นรอเพิ่นถามมาอยู่ ฝันมาจังซี่ท่านผู้ชม <coughs> นะครับ ฝันมาจังซี่ เมื่อคืนฝันว่าได้ใส่บาตรนะครับ มีพระมายืนอยู่หน้าบ้าน พระมายืนอยู่หน้าบ้านห้ารูปพี่น้องนะครับ ฝันว่าได้ใส่บาตรอยู่หน้าบ้านนี่แหละ ปรับกล้องกันครับ <coughs> พระห้ารูปท่านผู้ชมนะครับ ยืนอยู่หน้าบ้าน แล้วฝันว่าได้ใส่บาตรนะครับ แต่ว่าในความฝันท่านผู้ชม บ่าวเฒ่านะครับ ใส่บาตรแค่สองรูปนะครับ สองรูปที่ยืนอยู่ด้านหน้านะครับ ใส่บาตรแค่สองรูป แล้วก็สองรูปนะบาตรเพิ่นบาตรบักใหญ่ บาตรใหญ่นะครับ อีกสามรูปนี่บาตรบ่ใหญ่ แต่ว่าสังเกตในความฝันนะครับ สองรูปที่ยืนอยู่ด้านหน้า บาตรเพิ่นจะเป็นหน่วยใหญ่ บาตรหน่วยใหญ่พี่น้องนะครับ ในความฝันก็ใส่บาตรนะครับ หยิบข้าวใส่บาตรแล้วก็หยิบของใส่บาตรพี่น้องนะครับ ใส่บาตรแล้วนะครับ พระเพิ่นก็เลยหยิบกระดาษให้นะครับ หยิบกระดาษให้ ผู้แรกก็หยิบให้ ผู้ที่สองก็หยิบให้ท่านผู้ชม ผู้แรกก็หยิบให้ ผู้ที่สองก็หยิบให้นะ เพิ่นว่าเอาไปเปิดเบิ่งในบ้านเด้อ เพิ่นว่านะครับ ให้ไปเปิดเบิ่งในบ้าน แต่ว่าอีกสามรูปบ่ได้ใส่เด้พี่น้องนะครับ ในความฝันนะครับ พระห้ารูปนะครับ เพิ่นมายืนรอใส่บาตรอยู่หน้าบ้าน แต่ว่าบ่าวเฒ่าใส่บาตรแค่สองรูปด้านหน้านะครับ แต่พระสองรูปด้านหน้านี่ บาตรเพิ่นบาตรบักใหญ่พี่น้องนะครับ สังเกตบาตรใหญ่กว่าบาตรพระสามรูปในความฝัน บ่าวเฒ่ากะใส่บาตร ใส่แค่สองรูปนั่นแหละพี่น้อง เพิ่นว่าใส่แล้วนะ ผู้แรกเพิ่นก็หยิบกระดาษให้ ผู้ที่สองก็หยิบกระดาษให้ หยิบในบาตรเพิ่นให้นะ เพิ่นว่าเอาให้ไปเปิดในบ้านเด้อ เพิ่นว่า เข้ามาเปิดในบ้านพี่น้อง เข้ามาเปิดในบ้าน ใบที่ผู้แรกเพิ่นให้ เพราะใบมันจะต่างกันพี่น้อง ใบมันต่างกัน ใบที่ผู้แรกเพิ่นให้ ตัวจะเป็นตัวสีแดงเลยเด้พี่น้องนะ แดงจางๆ ดอก บ่แม่นแดง บ่แม่นแดงแป๊ด บ่แม่นแดง เป็นแดงจางๆ แต่เป็นตัวสีแดงนะครับ อีกผู้ที่สองให้นี่ เปิดออกมาเป็นตัวสีน้ำเงินพี่น้องนะครับ ผู้แรกที่เพิ่นเอาให้นะครับ เปิดออกมาเห็นเป็นสามตัวนะครับ เห็นสามตัวนะครับ 928 เห็นชัดเลยเด้พี่น้อง เป็นตัวสีแดงจางๆ นะครับ ในความฝันนะครับ อีกผู้หนึ่งที่เพิ่นเขียนให้ตัวสีน้ำเงินเห็นเป็น 596 พี่น้อง คือฝันได้เป็นตัวจั่งซี้ <laughs> เดี๋ยวเอฟซีเพิ่นจะถามว่าบ้านบ่าวเฒ่าบ้านเลขที่เท่าไหร่ บ้านเลขที่บ่าวเฒ่านี่ 48 48/4 นะ บ้านเลขที่ 48/4 อายุบ่าวเฒ่า 46 ปีเด้อพี่น้องเด้อ นะ ฝันจังซี่แหละครับท่านผู้ชม ฝันว่าเมื่อคืนฝันว่าได้ใส่บาตรนะครับ มีพระห้ารูปมายืนอยู่หน้าบ้าน แต่ว่าใส่บาตรแค่สองรูปหน้า สองรูปที่เพิ่นอยู่ด้านหน้า บาตรเพิ่นจะบาตรใหญ่พี่น้อง บาตรหน่วยใหญ่ หน่วยกลม หน่วยใหญ่ ในความฝัน นี่แหละครับผม ฝันส่ำนี้นะครับ แล้วเพิ่นเอากระดาษให้ผู้ละอัน ผู้ละใบ พับมาที่พี่น้อง เพิ่นหยิบจากในบาตรเพิ่นนั่นล่ะ แต่ว่าบ่าวเฒ่าจะตีจังซี่พี่น้อง พระกะนำเจ็ดดีเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าพระสองรูปมาหา บ่าวเฒ่าใส่สองรูปนะครับ บ่าวเฒ่าจะตี 250 หรือ 052 หรือพี่น้อง 750 บ่ พระเป็นเจ็ด มาห้ารูป ถือบาตร ถ้าบ่าวเฒ่าก็นำห้าเด้เนาะพี่น้องเนาะ เอา เดี๋ยวบ่าวเฒ่าเขียนให้ท่านผู้ชมนะครับ เอฟซีจะตีว่าไง แต่ว่าตัวที่เพิ่นหยิบให้บ่าวเฒ่าใส่กระดาษนะ เห็นเป็นตัวสีแดง 928 กับ 596 รูปแรกนี่ที่เพิ่นเอาหยิบให้เนี่ย 928 นะครับ เอา งวดวันที่ 1 ตุลาคม 2567 เด้อพี่น้องเด้อ นะครับ หาผู้ใดมักนะครับ ก็ไปหาหยิบจับสลากกินแบ่งหาลอตเตอรี่ไว้นะครับท่านผู้ชม เอฟซีเพิ่นก็รอ เพิ่นก็ถาม บ่าวเฒ่าฝันหรือยังนะครับ เมื่อคืนก็ตั้งใจขอเพิ่นนะพี่น้อง เอา นี่ละ 928 นะครับ อีกรูปหนึ่ง 596 นะครับ กะตัด 28 28 29 บ่พี่น้อง 28 นะครับ 28 92 บ่ 28 29 นะครับผม แล้วก็ 98 28 29 นะครับ แล้วก็ 98 นะครับ 96 596 96 นะครับ 96 59 56 เอา <laughs> แต่ว่าบ่าวเฒ่าจะเน้นแค่นี้แหละพี่น้อง เน้นตัว 928 นะครับผม 928 นี่ครับ นะครับ บ่าวเฒ่าจะกันเด้อพี่น้อง จะกัน 250 เพราะว่าบ่าวเฒ่าใส่บาตรแค่สองรูปเนี่ย สองรูป พระห้ารูปใส่บาตร ใส่ในบาตรแค่สองรูป บาตรผู้ที่เพิ่นอุ้มมา บาตรใหญ่นะครับท่านผู้ชม 250 นะครับ กะ 50 อู้ คือจะหลายแท้ละพี่น้อง คือจะหลายแท้นะครับท่านผู้ชม เอา ตัดให้นี่พี่น้อง ตัด 50 เลขประจำบ่าวเฒ่าก็ตรงกับเลขธูปพร้อม ขาดบ่ได้ <laughs> 50 25 20 พี่น้อง เอา นี่ จะกันอีกตัวหนึ่ง 750 อันนี้กันไว้ซื่อดอกพี่น้อง แต่ว่าให้เน้นในสองหาง 928 กับ 596 นะครับท่านผู้ชม ถ้าเด่น พระห้ารูป เด่น 5 กับ 0 พี่น้อง เด่น 5 กับ 0 วิ่ง วิ่ง 5 กับ 0 เต็มกระดาษเลยบาดนี่ <laughs> เอา นะครับ แต่ว่าเน้นสามคู่พี่น้องนะครับ เน้นแค่นี้ ตีไปหลายกะหลายนะครับท่านผู้ชม ตีไปหลายกะหลาย 250 750 นี่ตีเผื่อไว้นะครับ ตีเผื่อไว้ <laughs> แต่ว่าที่เพิ่นเขียนให้คือ 928 กับ 596 นะครับ ตัดก็คือจะหลายโตแท้พี่น้องนะครับท่านผู้ชม บ่าวเฒ่าตัดสองโตให้ 75 นี่บ่ได้ตัด 75 กับ 70 นี่ เอามาเบิ่งนำกัน เลขธูปพี่น้อง เลขธูป 560 นะครับ 560 ก็จะกัน 590 อายุละ เลขประจำบ่าวเฒ่า แต่มันจุดได้ตรง ตรงคักเนาะพี่น้อง งวดนี้ว่าบ่ได้มัก 50 นี่พี่น้อง แต่ว่าเลขธูปจุดได้ เอามาเบิ่งนำกันนะครับท่านผู้ชม เอาท่านผู้ชมนะครับ แคปหน้าจอนำกันเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ในความฝันนะครับ ที่เพิ่นหยิบกระดาษให้นะครับผม ที่เพิ่นหยิบให้รูปแรกคือ 928 พี่น้องนะครับ 928 นะครับ เห็นเป็นตัวสีแดงได้ แต่ว่าเป็นตัวสีแดงจางๆนะครับ ก็จะหลายแน่ เพราะว่าบ่าวเฒ่าตัดสองตัวให้นำเด้อพี่น้องเด้อนะครับ 28 29 98 อันนี้ชุดแรกนะครับ ที่เพิ่นเขียนให้อีกรูปหนึ่งให้มาเปิดในบ้าน 596 นะครับ บ่าวเฒ่าก็ตัดให้ 96 59 56 56 นี่เลขดับปู่นนท์สวรรค์ <laughs> แต่ว่าอันนี้เป็นที่บ่าวเฒ่าตีเด้อพี่น้องเด้อ 250 กับ 750 บ่มักก็บ่เป็นหยัง บ่าวเฒ่าก็ตัดให้นะครับผม 50 25 20 นะ ผู้ใดมัก 75 70 ก็ตัดเอา อันนี้บ่าวเฒ่าตีกันไว้นะครับ หาผู้มัก แต่ว่าในความฝันที่เพิ่นเขียนให้ ให้มาเปิดในบ้าน บ้านเลขที่ 48/4 บ่าวเฒ่าอายุ 46 เด้อพี่น้องนะครับ 928 เน้นนี่แหละครับผม เน้นหางเดียวนะครับ 28 29 98 เน้นชุดนี้ละนะครับ บ่าวเฒ่าจะเน้นชุดนี้ละพี่น้อง 928 เคยได้โชคนำ 28 จะได้อีกบ่น้อนี่เนาะ ถ้าเด่นเด่น 5 กับ 0 นี่พี่น้อง ฝันเห็นพระห้ารูป <laughs> คือบ่ตรงกับเลขอันนี้แท้ละนะครับผม อุ้มบาตรนะครับ พระห้ารูปอุ้มบาตร บาตรกลมๆ แต่ว่าเห็นชัดคือสองรูปแรกบาตรใหญ่ไหมพี่น้อง บ่าวเฒ่าใส่แค่สองรูป ใส่บาตรแค่สองรูป เลขธูปนะครับผม 560 นะครับ 56 50 60 บ่าวเฒ่าก็ตัดให้นำ กัน 590 ไว้นำเน้นพี่น้องเด้อนะครับ กัน 590 90 นี่นะครับพี่น้อง แคปหน้าจอนะครับ เอฟซีก็จะว่าหลายแน่ เอาแค่ชุดเดียวก็ได้พี่น้อง 928 นะครับ ผู้ใดมักตัวรองก็ 596 นะครับ เอาแคปหน้าจอครับผมนะครับ ไปหาหยิบจับสลากกินแบ่งหาลอตเตอรี่นะครับ ตีบ่าวเฒ่าตัดออกมาให้ก็คือหลายพี่น้อง แต่ว่าถ้าเอาแค่ 928 กับ 596 ก็ได้ครับ อันนี้ 250 750 อันนี้บ่าวเฒ่าตีความฝันนะครับท่านผู้ชม ขอบคุณ FC แฟนคลับทั้งช่องนะครับผม จะได้เดินทางพี่น้อง มื้อนี้ร้อนแต่เช้านะครับ มื้อนี้มีแดด อากาศร้อนแต่เช้านะครับผม เอาพ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ แดดดีมื้อนี้ พุ้นนะครับ เบิ่งแดด แดดดี บ่าวเฒ่าก็จะได้เดินทางนะครับ เอา สวัสดีครับ